สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ ครูอ้อจะพาเด็กๆ สร้างภาพสถานที่จากรูปเรขาคณิตที่ครูอ้อได้ให้ไปนะคะ จะมีวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม แปดเหลี่ยมนะคะ มีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ขั้นแรกให้เด็กๆนะคะ ลองเอารูปเรขาคณิตเนี่ยมาวางดูก่อนว่าเด็กๆคิดว่าจะทำเป็นรูปอะไรนะคะ วางไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ พอครูอ้อได้แบบที่ครูอ้อคิดไว้แล้วนะคะ ก็ใช้กาวติดแบบนี้ค่ะ หยิบมาทีละชิ้นนะคะ ที่เราต้องการจะติดนะคะ แบบนี้ค่ะ ไม่ต้องทากาวเยอะเกินไปนะคะ ไม่งั้นกระดาษของเด็กๆอาจจะขาดได้ค่ะ ติดให้เรียบร้อยนะคะ ใช้มือกดๆเพื่อให้กระดาษเนี่ยติดกันดีนะคะ ทำแบบนี้จนครบเลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆเล่าให้ผู้ปกครองฟังและให้ผู้ปกครองนะคะ จดคำพูดของเด็กๆลงไปค่ะ ของครูอ้อนะคะ ครูอ้อสร้างเป็นวัดไก่เสาตอนกลางคืน มีพระจันทร์และต้นไม้ค่ะ